หลังที่เด็ดยอดไปนะคะ มื้อนี้ก็มาดู ดาวเรืองรุ่นน้อยเนาะค่ะเนาะ หลังที่เด็ดยอดไปแล้วประมาณ ประมาณสอง ประมาณ จักมื้อประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้ะเนาะประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่จ้ะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ เขาจะแตกแล้วค่ะ แตกหลาย หลายยอดหลายกิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็น เป็นดาวเรืองรุ่นน้อยค่ะ ดาวเรืองรุ่นน้อย ปังกระเด็ดยอดไปบางประมาณสิบมื้อนี่ละจ้า อาทิตย์กว่าๆนี่แหละอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆ แปลงนี้อยู่ประมาณพันสี่ค่ะพันสี่ แต่ว่า เขากับว่าเหลือเต็มร้อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ต้นที่เขาตายก็มี ต้นที่บ่ขึ้นต้นที่เป็นอืม ใบแดงๆด่างๆสิก็มีเนาะค่ะเนาะ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบนี้ ถ้าต้นใดเหี่ยวต้นใด เขาตายไปน่ะเราก็ต้นใดเหี่ยวลงสิเราก็ดึงออก ต้นใดมันเป็นต้นบ่งามใบบ่สวยเราก็ดึงออกเพราะว่า กลัวมันแพร่เชื้อเนาะค่ะเนาะ ก็บ่รู้ว่าเป็นหยัง ก็ฉีดยา กันเพลี้ยก็ฉีดเนาะค่ะเนาะฉีดยากันเพลี้ยก็ฉีดยากันแมลงก็ฉีด บ่รู้ว่าเป็นอิหยัง แต่ต้นที่งามก็งามจ้ะ ต้นที่งามก็งามเนี่ยต้นที่งามก็งาม แต่ว่าต้นที่บ่สวยก็ก็บ่สวยจ้ะนี่ สาเหตุไม่รู้ว่าเป็นอะไร เป็นนำดินหรือเปล่าก็บ่รู้นะคะ ดินตรงนี้ ปกติแล้วดินตรงนี้ก็จะปลูกผักค่ะปลูกเอ่อปลูกผักเนาะปลูกหอมบัว อ่าพริกมะเขือประมาณนี้แหละ บัดทีนี้เอาดาวเรืองมาปลูกอะ รู้สึกว่า ต้นงามก็งามจ้ะแต่ว่าต้นบ่งามก็บ่งามบ่รู้เป็นอิหยัง นี่ค่ะนี่นี่จ้ะต้นงาม แถวนี้งามจ้ะนี่แถวนี้งามตลอดเลยนี่แต่ว่าก็เป็นบางต้นเขาก็ก็เหี่ยวก็แห้งไปคือกัน แต่ว่าบ่เท่าใด ต้นต้นที่งามก็งามอยู่จ้ะ แต่ว่าต้น ต้นที่เขาบ่สวยที่เขาจะรั้งเขาจะ เขาจะขึ้นแบบ ขึ้นช้านะจ๊ะขึ้นช้าขึ้นช้า ต้นที่บ่มีเชื้อโรคอะต้นบ่มีเป็นต้นที่บ่เป็นโรคเป็นภัยนี่ก็ขึ้นไว ขึ้นพุยุพุยุขึ้นเลยจ้ะนี่ แต่ว่าถ้าต้นมีอ่าเขาจะเป็น นี่ เหมือนคล้ายๆว่าบางต้นที่เอามาเนี่ยเป็นต้นบ่แข็งแรงเนาะจ้ะเนาะต้นบ่แข็งแรง อันนี้ก็สาเหตุหาบ่พ้อ มันเป็นที่ว่าฤดูกาลหรือเปล่านะคะ เป็นฤดูกาลฝนหน้าฝนหรือเปล่าล่ะ บ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ ปลูกตอนแล้งก็ไปอีกแบบหนึ่ง ปลูกต้นแล้งก็ไปอีกแบบหนึ่ง ปลูกหน้าฝนก็ไปอีกแบบหนึ่ง ก็เรียนรู้กันไปนะคะ เพราะว่าเป็น เอ่อ เพิ่งปลูกดาวเรืองมานี่ สองสามรุ่นนี้ค่ะ ก็บ่คือเพิ่นหลายคนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นหลายคนเพิ่นปลูก มาแล้วก็สิบปียี่สิบปี เพิ่นก็ ประสบการณ์เพิ่นก็เยอะ พอทีนี้เจ้าของนี่ก็เพิ่งปลูกสามรุ่นนี้จ้ะนี่ ก็เรียนรู้กันไปเนาะค่ะเนาะ เรียนรู้กันไปว่า เป็นเพราะเหตุอะไร ไผรู้ก็บอกเด้อค่ะเด้อว่า ต้นที่สวยๆจั่งซี้ก็แข็งแรงบ่เป็นหยังจ้ะ แต่ว่าต้นแบบนี้มัน เนี่ย มันขึ้นบ่ทันเขา มันติดเชื้อมานำตอนเพาะกล้าหรือเปล่านะคะ แปลงนี้ก็เป็นแปลง แปลงรุ่นสองจ้า รุ่นแรก รุ่นแรกอะอยู่งานนาจ้า เพิ่นหว่าน อันตอนนี้หว่านข้าวไปแล้ว ตอนนี้ข้าวกำลังเขียว อันนี้รุ่นสองจ้า เหลืองเอ้อเฮ้ออยู่จ้ะนี่ เพราะว่าดอก เขาหลายรุ่นแล้วจ้ะ เขาหลายมีดหลายรุ่นแล้ว ดอกเขาจะเล็กลง นิดนึง แต่ว่าก็พอใช้ได้อยู่นะคะ สำหรับ ร้อยมาลัย สำหรับร้อยอุบะนะคะ ช่วงนี้ แต่ว่าดอก ดอกเขาก็ ยังดีอยู่จ้ะ เบอร์ เบอร์สาม เบอร์สี่นะจ๊ะเนาะ เบอร์สาม เบอร์สี่ก็ยังได้ ส่วนมากก็จะเป็น อ่า อุบะจ้า ดอกเขาแบบนี้ หลายจ้ะนี่ หลาย ก็คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะทุกคน